เอ้ย ได้อะไรมาไม่นี่เมื่อวานเห็นไปลงทุนยืนดักหน้าบันไดเลื่อนมาเลยเหรอ
โอ้ ก็ใช่อะดิ
แล้วเป็นไงผลประกอบการ
เจ๊ดิโอ้โห เอาไปขายพี่ไก่แล้วแม่งไม่ได้
<laughs> ก็บอกแล้วเวลาซื้ออย่าวู่วามอย่าวู่วามให้ใจเย็นๆ
เออแม่งสองหมื่นเลยเนี่ย
<laughs> ทำไงอะทีนี้
อืม เฮ้ย นั่นมันนายกสมาคมพระเก๊นี่ว่า
อ้าวตูนบางบัวทอง
อ้าวนี่ผมคิดออกแล้วเดี๋ยวจัดการให้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ไปเร็วตามไปเร็วตูนมาแล้ว ตัวไปดิพี่
สวัสดีครับ
โหนี่ช่วยผมหน่อยดิพอดีผมปวดท้องมากเลยเนี่ยผมจะเอาพระมาขายพี่ไก่แต่ว่าพี่ไก่เนี่ยตีไว้ห้าหมื่นแต่ผมรอไม่ไหวแล้วเนี่ยเอาผมเอาพี่สามหมื่นแล้วกัน
ว่า และแล้ว เขาเขาเขาไม่อยู่เหรอ
เขาเดี๋ยวเขามาเนี่ยเดี๋ยวผมโหผมรีบไปจริงๆ
อันนี้ผมไม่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 เป็นเนี่ยเดี๋ยวรอกันนะ
โหพี่ใครจะไปหลอกพี่ได้พี่เป็นนายกสมาคม
นะ นี่ผมซื้อไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอกโถพวกกันพวกกัน
เท่าไหร่ เท่าไหร่อะ
พี่ไก่ซื้อผมห้าหมื่นผมเอาพี่สามหมื่นมาผมปวดท้อง
แล้วผมไปต่อได้ไหม
ไปได้ดิพี่โดนี่เดี๋ยวถ้าพี่เจอหน้าพี่ไก่ได้กำไรเลยจริง
ได้ได้โอเคสามชัวร์นะไม่ไม่หลอกกันนะ
โอ้ถ้าท่วมอย่ามาแบ่งนะ เลขบัญชีเดิม
เอาได้ครับ
ไม่ไหวไม่ไหวโอเคไป
ได้นะ
อ้าวเป็นไงบ้างผลประกอบการ
โหสบายสบายโดงานนี้ตัวบางบางโดนหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะครับงานนี้